สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการ add ตัว indicator พื้นฐานลงบนตัวชาร์ต Trading View ครับ อันดับแรกผมขอแนะนำให้ทำการสมัครผ่านอีเมลแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใช้งาน เพื่อที่เราจะสามารถทำการ save บันทึก แล้วก็กลับมาดูย้อนหลังในสิ่งที่เราทำไปได้ครับ ปกติผมจะเซตเวลาตรงนี้จะเป็นเป็นเวลาของบ้านเราก็เป็นบวกเจ็ด Bangkok ครับ เรามาเริ่มทำการ add ตัว indicator กันเลยครับผม ตัวแรกที่ผมจะ add จะเป็นตัว เป็นตัว volume ครับ หลังจากที่ add เข้ามาตัว volume ก็จะแสดงอยู่ด้านล่างตรงนี้ ตัวนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับ ปริมาณการซื้อขายของแต่ละแท่งเทียนครับผม แล้วก็ผมจะมา add ตัว อาร์ เอส ไอ ตัวนี้จะบอกเกี่ยวกับโมเมนตัมของแรงซื้อแรงขายครับ ถ้าโมเมนตัมอยู่ไหลลงมาอยู่ในโซนด้านล่างประมาณสักสามสิบ ตัวนี้ก็แสดงว่าเกิดแรงขายเยอะเกินไป ในทางกลับกันก็ถ้า อาร์ เอส ไอ บีดขึ้นไปอยู่ในโซนด้านบนตัวนี้ก็ จะเกิดแรงซื้อเยอะเกินไปครับ แล้วก็ผมจะมา add ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้ก็จะเป็นดูการ cross ตัดของ เส้นสองเส้นนี้ ก็ถ้าเส้น เกิดการตัดกัน cross ขึ้นไปด้านบนก็เป็น จุดสัญญาณซื้อ ถ้า cross ตัดลงด้านล่างก็เป็นสัญญาณขายครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์ที่เราจะมา add กันวันนี้ก็เป็นตัว ซี ดี ซี Action Zone เป็นเวอร์ชันสามที่อาจารย์ พิริยะของ ของลุงฉลก เป็น ตัวของฉลก ดอท คอม ของลุงฉลกครับที่อาจารย์พิริยะทำการ create ไว้ ก็ผมจะมา add ตัว ซี ดี ซี Action Zone ขึ้นมา หลังจากที่เรา add ขึ้นมาก็จะเห็นว่าสี ในการ มองหรือว่าสังเกตมันจะยากนิดหน่อย ผมก็เลย จะมาสอนการปรับ ตัวสี หลังจากที่กดตรงนี้ตรงเฟืองตรงนี้เข้ามาก็ เข้ามาดูกดตรงสไตล์ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ดูตรง plot background แล้วก็มาปรับสีตรงนี้ ผมก็จะเอาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงก็เหมือนกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ก็ ซี ดี ซี Action Zone จะเป็นจุด ซื้อตอนเขียวแล้วก็ขายตอนแดง ก็ ฝึกในการทำตามตัว indicator สัญญาณในการซื้อการขายครับผม แล้วก็ผมจะมาสอน add อีกนิดนึง ก็เป็น add ตัว watch list เพื่อนๆก็มากดตรง เครื่องหมายบอกตรงนี้ ผมจะ add ตัว อี ที เอช ยู เอส ดี ที ของ Binance ก็หลังจากที่กด search ตัวที่เพื่อนๆต้องการ เสร็จก็มากดบวกตรงนี้ มันจะดีดเข้ามาอยู่ในโซนตรงนี้ แล้วก็มันก็จะสามารถสลับตัวบนบนล่างได้ กดตรงนี้ครับ มันจะก็จะ แสดงตัว ที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เครื่องมืออื่นๆที่เพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาดูเลยว่าหรือว่าใช้งานได้ ผมสมมติว่าเป็นตัวเส้นแนวนอนตัวนี้ ก็ขีดเส้นแนวรับ หรือแนวต้านอะไรแบบนี้ ของแต่ละแนวได้ ครับผม แล้วก็อาจจะ add ตัวตัวนี้เป็น trend line ก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องขนาดของ เส้นหรือว่าสีก็จะ กดที่เส้นแล้วก็มาปรับเอาแต่ละเส้นแต่ละตำแหน่งได้ว่าเพื่อนๆต้องการ เส้นหนาขนาดไหนหรือว่าสีอะไรไปเนี่ยครับผม ครับผม วันนี้ผมก็ ขอมาแนะนำการใช้งานพื้นฐานประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ